ไปกันที่พระดีกว่าเคยเห็นอาการพระเหลืออดไหมใช่ก็ต้องฟังสักนิดนะและถ้าเป็นพระระดับท่านวอเวอรชระเมทีน่าสนใจไหมแบบแบบแบบต้องรับฟังอ่ะเอางี้ดีกว่าแบบท่านวอนี่ต้องรับฟังนิดนึงอ่ะต้องฟังท่านสักนิดนึงอ่ะอเขาเป็นว่าท่านวอด่ารัฐบาลด่าแบบ <S 2> <S 2> <S แบบด่าแบบท่านวอนะอน่ารักน่ารักก็มีติดตริงือนซุกซ่อนปริศนาธรรมให้ข้อคิด โ <Okay. S 2> อเคท่านวรวิชระเมธีโพสต์ใน Facebook ของท่านวรด้วยข้อความดังต่อไปนี้ครับตามรอยสมเด็จพระพุทธาจายาโตเชื้อโรคไม่รอระบบราชการไม่เกรงหน้าอินหน้าพรมไม่สนธรรมเนียมแบบแผนใดๆทั้งสิ้นแต่มันลุกลามแพร่หลายแตกตัวติดต่ออย่างรวดเร็วทุกวินาทีทุกนาทีทุกชั่วโมงดังนั้น การรับมือกับมหันตภัยโควิด -19 ชนิดเดลต้า plus จึงต้องรวดเร็วทันสถานการณ์ในระดับที่ทุกเรื่องต้องทอทอทอทำทันทีโดยถือหลักว่าชีวิตของประชาชนสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่กับเรียนท่านวอถ้าจะด่าใครจะสอนใครน่ารักน่ารักแล้วก็จะมีกุศโลบายในการในการดา่า อย่างเช่นครั้งนี้หน้าต่อไปในเฟ e บุ๊กของท่านวอก็ก็ก็ไปยกเอาเรื่องที่เกิดขึ้นสมัยรัชกาลที่4อ่ะอะว่ากัน<ป>ว่าในสมัยรัชกาลที่4วันหนึ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรมรังสีกลับจากการไปเทศโปรดญาติโยมทางเรือแต่ขากลับเป็นช่วงเวลาน้ำลงเรือจึงเกยตื้นอยู่ในคลองบางกอกน้อยลูกศิษย์ จึงลงจากเรือเพื่อเข็นเรือให้พ้นจากการเกยตื้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตเห็นดังนั้นจึงไม่รอช้าวางพัยดยศสมณศักชั้นสมเด็จพระราชาคณะไว้ที่หัวเรือถอดจีวรถกสมงหรือที่เรียกว่าทกขเขมลงไปช่วยลูกศิษย์เข็นเรืออย่างจริงจังระหว่างนั้นเองมีชาวบ้านผ่านมาเห็นเข้าจำได้ว่านั่นคือหลวงพ่อสมเด็จผู้เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งแผ่นดินจึงตะโกนถามว่า หลวงพ่อสมเด็จทําไมจึงไปเข็นเรือเร่าขอรับใหญ่ยยไม่ปล่อยให้พวกลูกศิษย์มันทําหลวงพ่อสมเด็จต,ตอบกลับไปว่าสมเด็จวางอยู่บนหัวเรือนโน่นที่เข็นเรืออยู่นี่ <c oughs> เป็นขัวโตกต่างหาลึกซึ้งนะลึกซึ้งนะลึกซึ้งมากลึกซึ้งนะเพราะเพราะเพราะวางพัดยศไว้ที่หัวเรือเ <c oughs> มื่อถามหาสมเด็จ อยู่ที่หัวเรือที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือขัวโตเออกำลังมาช่วยเข็นเรืออยู่เพราะเรือเคยตื้นเรื่องที่เกิดขึ้นท่านวอยกมาเล่าให้ฟัง เพื่อที่จะชี้ว่าปฏิปทาของสมเด็จพระพุทธาจย์โตพระหมหาเถระผู้เป็นมิ่งขวัญของปวงชนในเรื่องนี้นั้นถูกเล่าขานกันมานานด้วยความชื่นชมเพราะท่านไม่ยึดติดกับหูโขนหรือสมมุติทางสังคมที่สูงส่งท่านรู้ว่าในยามวิกฤตไม่ควรจะเรื่องมากไม่ใช่เวลาที่จะถือสาหาความเรื่องหยุมหยิมหรือเจ้ายดเจ้าอย่างไม่ใช่การะที่จะมัวยึดติดในระเบียบแบบแผนประเพณี หรือระบบระเบียบกฎเก,เกณฑ์ทั้งหลายจนกลายเป็นอุปสรรคต่อการทำงานเพื่อประโยชน์สุขของมหาชนอะไรที่จะทำให้วิกฤตคลี่คลายได้ก็ควรจะต้องทอทอทอทำทันทีมีฝากปิดท้ายไว้ด้วยคะ่ะปิดท้ายปิดท้ายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์แบบสมเด็จพระพุทธ,ธาจาย์โต จะมีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้นำประเทศชาติบ้านเมืองในทุกกระทรวงทบวงกรมของประเทศไทยในยุคสมัยของเราบ้างเพราะคืนมัวแต่ตั้งกรรมการชุดแล้วชุดเล่าคืนมัวแต่คำนึงถึงข้อ,อก,กฎหมายระเบียบราชการโดยไม่สัมพันธ์กับความเร่งด่วนของปัญหาที่กำลังลุกลามบานปลายเหมือนไฟลามทุ่งชีวิตของประชาชนคนไทยอาจจะต้องมาตกตายมากไปกว่านี้อีกไม่รู้กี่เท่าตัว ววชิระเมธีสสิงหาคม2,564ชอบจังสมเด็จวางอยู่บนหัวเรือโนอ้นที่เข็นเรืออยู่นี่เป็นครัวโตต่างหาก สมเด็จวางอยู่ตรงหัวเรือโนอนก็คือพัดยศทั้งหลายที่ขัวโตนวางไว้ตรงนั้นมันก็คือขัวโขนมันก็คือยศถาบรรดาศักดิ์มันก็คือพิธีกรรมพิธีการมันก็คือระเบียบแบบแผนมันก็คือระบบราชการก็วางไว้ไงไม่ต้องไปยึดติดมันเยอะไม่งั้นระบบระเบียบเยอะมันก็จะทําให้การแก้วิกฤตเนี่ยลำบากครับแต่ดีแค่นั้นไม่แค่นั้นนะในเฟซบุ๊กของท่านวลวชิระเมธียังปิดท้ายด้วยการไปเอาแนบภาพ ไปเอากราฟิกจากโพสต์ทูเดย์มาโพสตกราฟิกของ Post โพสต์ทูเดย์ชิ้นะไ้รั้มชิ้นนี้นั้นเป็นภาพของโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ไงถูกถูกถูกใช่ค่ะซึ่ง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 ครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งโจไบเดนเคยประกาศเป็นวาทกรรมที่น่าสนใจว่าคําสั่งหนึ่งที่ผมมอบให้เจ้าหน้าที่คืออย่าไปสนระบบราชการข้ามมันไปเลย ไปจัดหาสิ่งที่ประชาชนต้องการก็พอโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากล่าวขณะไปเยี่ยมเยียนเจ้าหน้าที่และผู้ประสบเหตุตึกถล่มในรัฐฟลอฟริดาสหรัฐอเมริกาอย่าไปสนระบบรชาชการข้ามมันไปเลย แสดงว่าตอนนั้นนะก็เป็นวิกฤตไงตึกถลม่มเพราะนะฉะนั้นก็เลยมองข้ามไปเลยแล้วก็ไปจัดการดูแลเยียวนะยาประชาชนที่กําลังวิกฤตดูเขาย้อนกลับมาดูเราค่ะดูอเมริกา,าย้อนกลับมาดูไทยค่ะไทยแลนดูโจไบ,บเดนแล้วย้อนกลับมาดูใครจ๊ะก็ดูพวกเราแหละดูพวกเราอ่ะโอเคมอหนูมอหนูมอนหนูหมอหนูอนุทินอนุทินค่ะโอเค พาดพิงถึงมโนสบายใจเพราะหมอหนใจดีใจดี <c oughs> ไม่โดเหมือนคนอื่นพาด <c oughs> พาดิงคนอื่นไปเดี๋ยวเดือดร้อนค่โอเค